มาหว่านแหกันนะคะ พี่สาวก็ทำการ ล่อปลาด้วยอาหารไปก่อนนะคะ ล่อปลาให้มาเยอะๆเลย อันนี้เป็นบ่อบ่อกินเองนะคะ
ล่อเหยื่อ
บ่อเลี้ยงเองกินเองนะคะ
เริ่ม
จะให้ตาหว่านแหให้นะคะ อืม ตาเตรียมตัวลงแล้ว
ใจ
จะหว่านแห
บังนัดเรา
แล้วนะ
เรื่องเสียอาหารเลย
อ่าเตรียมค่ะ
พี่ยัลมองข้างนอกให้
อืม ใส่อาหารไปอีกนะ
ใจมันคลายน้ำมันคือกินได้ปะเนี่ย
อ่ะ ตาหว่านเลย ตาหว่านเลย หว่านเลย เราก็รอชมกัน
នៅបណ្ណា
เอ้ย โอ้ ตาหวานได้สวยมาก กระจายเต็มเลยนะคะ
ตาหวานได้
สวยมากๆ อ่า
បានអេតណាវាទៅ
ถอดเสื้อผ้าก่อน ถอดเสื้อผ้าก่อนนะคะ กลัวตกน้ำ กลัวดึงปลาแล้วมันตกน้ำนะก็ค่อยๆดึง
มันเจ้าเฮ้ยละเจ้า
ค่อยๆดึงขึ้นนะ
เออเช้าก็
ค่อยๆดึง
เอาเปีย นี่เจอกระโบ ไปกูเลย
ไปซ่อเลย
ไปจุดแน่ มีอะไรจะทมจ้ะ
ក៏តែមិនបានរុនហើយអូនវាមានច្រើនរុននោះ
นี่โมตมารุ่นมาเองนี่
ដាក់ក្រោយដាក់មុន
โอ้โหเจริญตั้ง
អាធំ វា មិនជឿទេដាក់បងយ៉ាធំ
ใจมมารุ่นมาเองนี่
จะซอปานนะมาชนะ เจริญเลยเจริญเลย
รถเบอร์เท่าใจเมียนตะโกนเวียจ้ะ
មានតែបងអាបានយើងអង្គុយត្រូវឲ្យធំ
โอ้ยนี่ไง
បាន
เยอะเอ้ย ว้าทมไปน้องของกรอม โอ้โห
អាំងផងទូ
อัง ไล่ตัวติ้งเลย ต่ออะไร
អីទៅទីហើយ
เจริญลังอู้ เต็มเลย ใหญ่อะ
ងអាទូងអាទូអាធំអញចឹងអឺអូចាយបោកលែង
เจริญลังโอ้
បោតាណាដេញបានដេញអើដេញបាននេះបាននេះបាន។